พี่น้องทั้งหลาย เราจะไม่ถอยไปไหนอีกแล้ว เราจะมาปักหลักอยู่ที่ตรงนี้ ท่านที่รักและเคารพ หลังจากที่พวกเรา ตรงนี้กันระหกระเหินกันมา แต่เรา ขอสัญญาว่า ให้ฟ้าดินจงเป็นพยาน เราจะต้องปักหลักอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อความเป็นหนึ่งเดียว เราจะสู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พวกเรา ต่างก็ หลบลี้ เพื่อจะหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง สักที่หนึ่ง วันนี้ เราคิดกันแล้วว่า เราจะมาปักหลักอยู่ที่ตรงนี้ เราจะมีแผ่นดิน เป็นของพวกเราเอง ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูที่ดิน ที่สามารถจับต้องได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่ บ้านสวนคลอง10 ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จัดสรรที่สมบูรณ์แบบที่สุดในย่านหนองเสือ เนื้อที่ก็จะเริ่มตั้งแต่ 62.5 ตารางวา จนถึง 157 ตารางวา ที่ตรงนี้นะครับ สาธารณูปโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำไฟ ท่อระบายน้ำมีพร้อมแล้ว ฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรา มาปักหลัก ตั้งถิ่นฐานอยู่ณที่แห่งนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า จะทำให้เรามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนี่ครับ A7 เนื้อที่ 62.5 ตารางวา จะเป็นเนื้อที่เริ่มต้นนะครับ ก็จะเริ่ม ที่ตารางวาละ 12,000 บาทนะครับ ที่ของเราจะมีให้เลือกมากมายนะครับ มีหลายแปลงด้วยกัน ทั้งหมดมีอยู่ 63 แปลงด้วยกัน โซนนี้ทั้งหมดนะครับ จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นโซน A นะครับ A1 จนถึง A35 นะครับ และก็ฝั่งนี้ จะเป็นในส่วนของโซน B โซน B ก็จะมีอยู่ 2 แปลงครับ นะครับ ก็จะมี B1 และก็ B2 ฝั่งตรงข้ามไป จะเป็นในส่วนของ โซน C นะครับโซน C ก็จะมี C1 และ C2 โซน D มี 1 แปลงครับก็คือ D1 แล้วก็โซน F จะเป็น มีทั้งหมด 15 แปลงด้วยกัน โซน F นะครับ ก็จะหันหน้า ไปทางด้านทิศเหนือผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแปลงที่ดินนะครับที่ดินแปลงนี้ นะครับที่ตรงนี้ สามารถที่จะมาเลือกสรรมารังสรรค์จินตนาการของท่านได้ว่า และที่สำคัญที่สุดนะครับที่ตรงนี้สามารถที่จะผ่อนได้ นะครับ ซึ่งการผ่อนนั้นก็จะมีระยะผ่อน นานถึง3 ปีนะครับวันที่ 26 นี้ เราจะมาจองกันเป็นวันแรก นะครับ จองดาวเพียง 30,000 บาทเท่านั้น และก็สามารถ ส่งนะครับ ขั้นต่ำเดือนละ 10,000 บาท นะครับส่งภายใน 3 ปีนะครับเหลือเท่าไหร่เราก็มาโปะครับเป็นสิ้นสุดกระบวนการในส่วนของการที่ได้แปลงที่ดินตรงนี้นะครับเมื่อท่านซื้อไปแล้วนะครับจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็สามารถที่จะ มาใช้ประโยชน์ได้ทันทีครับนะตามเงื่อนไขที่ทางในส่วนของโครงการนะครับได้แจ้งไปฉะนั้นแล้ววันที่ 26 นี้ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าถ้าท่านลืมท่านนอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าแปลงที่ท่านคิดไว้ท่านอาจจะไม่ได้ ฉะนั้นแล้วฝากไว้ด้วยครับวันที่ 26 นี้ต้องมาเจอกันที่ตรงนี้ ให้ฟ้าดินจะเป็นพยานว่าที่ผืนนี้นั้น จะต้องเป็นของ ใครคนใดคนหนึ่งเราจะมาอยู่รวมกันที่ตรงนี้ด้วยความรักและความสามัคคี ยังไงฝากกด ติดตามนะครับสมบัติขายที่ดินกดแชร์กดไลค์ถูกใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ กระผมนะครับจะได้นำคลิปดีๆจะมาฝากท่านผู้ชมในคราวถัดไปนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ อยากจะทราบรายละเอียดขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ 0886531931 เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน คลิปนี้ ฝากไว้ด้วยครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ครับมีความสุขทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับ